สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกป่าเนาะซีดเบ็ดปลาเข็ง เอาให้กำลังใจเด้อมันเป็นได้มานปันใดเนาะ เอา
เบ็ดปิ้วปิ้ง
เอา
รู้ว่า ฉันจะเอาลงตรงนี้
เอาครับผม ท่านผู้ชม เห็นบอเบ็ดนะ ใสๆนะครับแดงๆนะครับผม ได้ไหม โอ้ได้แล้วท่านผู้ ตัวใหญ่ขนาดเลย อือหือตัวใหญ่ขนาด ได้หลายแล้วพอเจียวแล้วตะเลง ย้ายมองย้ายมอง ไหนอีกแล้วไม่ยูนไหนอีกแล้ว เอ้า
ตะเด็
โอ้ไหลแล้ว ปลาเข่งน้อย <laughs> ปลาเข่งน้อย โอ้หมานอยู่เนาะ
เป็นแบบนี้นะ
พี่น้อง
อ่านี่เอาออกเร็ว
พอได้แก้วอยู่เด้อ เอา ได้อยู่บ่ครับ
เอ๊ะ ชมวิวหลังบ้าน อุ้ย รู้ได้ยังเฮ็ดบ่เป็น
เกียรติปาด
ลองมึง
เก็บมืออยู่กันเนาะ
ดันขึ้นดันขึ้น ดันขึ้นเออ ซิกแซก
เขาเลิกเถอะวะ
โอ้มาเบิ่งเพิ่นยอกเบ็ดครับ อืม โอ้ถ้าเบิ่งปลาคอใหญ่เด้อนี่ โอ้ กบ ปลาคอใหญ่ได้อยู่นี่ฮะ
ปลาเห้ากระดีนรถแล้ว ใส่บ่ได้แล้วเป็นปลาเห้า ปลาน้อย
ปลาน้อยนี่ มันสวาบ ปลาน้อยมันกินเบ็ดบ่ติด เนาะ ปากมันน้อยกว่าเบ็ด โอ้ยอกเบ็ดครับวิถีชีวิตชาวบ้านเฮา มีอยู่เนาะน้อยเนาะ เออ ล่อนละ เขียด แล้วยิ่งโตแล้วนะ
บ่อนได้กำลังมา
จะมาแต่เมืองเลยบ่ ฮะ ใส่แน่นๆเสียบใส่น้ำ
ปลาห้วยพ้นตัวใหญ่ปลาเข่งนะ
ฮะ
ปลาห้วยพ้นตัวใหญ่ปลาเข่ง
บ่
สองนิ้วสามนิ้วพ้นทั้ง
โอ้ มาเบิ่งตกปลาเข็งต่อครับ ชิดปลาเข็ง เนี่ยที่เขาใส่มันนี่ก็อันนี้ดิ
ตาได้แหละ
ไข่มดแดง ผสมยาหมักมี่ อืมไหน หล่อนคือ
หลัง
ใส่เหยื่อไหม
มันมีแต่หลุด ที่ไหน
เจ้าอย่าใส่หลายหลาย เฮ็ดแห้งมันก็หลุดแล้วเนาะ
จักแล้ว
ไปต้อง ปลาซุ่ม
เอาละแม่
โอ้ยได้แล้วโอ้ได้แล้วท่านผู้ชม
เร็วมาติโต
โอ้โหปลาเข่งง่าย ตัวซ้ำนิ้วหนึ่ง
โอ้โหค่ะอัน ปิ้งกิน
หาปลายแหน่งไม้นั่นแม่นจังคอยนั่น
โอ้
เอาไม้เป็นล
ไม้เป็นลำ
มันบ่มี
มันบ่มี
ท้องบอกว่าตัวนี้เฮ้ยรุดได้ยัง
สองไปสามกินกินที่กระเดือนดี
อืม เฮ้ย ตัวใหญ่เลยค่ะ
อ่าตัวนี้ต่อ ได้อยู่ฮะ ตอดละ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  มันมากินหมักลำไยอยู่นี่แล้วไปทางพุ้นอ่ะ
ต้องใช้อย่างของมึงใหญ่
อืม มันเหนียวบ่ บ่กิน โอ้ได้อีกแล้ว โอ้หมานอยู่ อืม แล้วก็นานไดเลย คือบุสอบกบเนี่ยเนาะ กบ มันได้เอาเบ็ดแบบลาวเหรอเฮ้ย
พันน้อยก็มี
เอาปลายมัน
ร้อยกว่าบาท
โอ้สิไปซื้อไอ้เพียง <laughs> จะตกปลาเข่ง
นะตกปลาแห้งก็คักแล้ว
เออมักหมีเอามักหมีเอานายมักหมีซะอีก
น้ำมักวีกับบ่มี ยายมอนมาพันหนำเออ
อืม ของปาดกลางคืนเป็นหลาย คือกรีดยางแล้ว
เจ้าก็สต็อปไว้สก่อน
อากาศเย็นๆ
เวลามันได้เขาสิบอกเจ้าได้จะจังกดถ่าย
โอ้ ผมไม่ยุ่นได้ดีขนาดเลย อืม ได้เป็นของแบบนี้ อืมมันหมานขนาดเลยครับ
เอาท้ายเลยไหม
เอานะแม่ ดึงนะแม่ฮะ <coughs> เครียดน่าจะตายแล้ว
มันตอดซื่อๆ
โอ้ได้แล้ว โอ้โห
ค่าเครื่องมันไง
ท่านผู้ชมบังเอา เออได้อีกแล้ว
โอ้ เออ
ปลาเข็ง
อืม
อืม
อืมอืม
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง ครับปลาเข็งน้อยพอแจ้วเลยล่ะปิ้งกิน แซ่บๆท่านผู้ชมไปเคยกินแน่มกปลาเข็ง
หืม คาโคเด้อ
มกปลาเข็ง
ยก ลง
อืมได้หลายประโทษเด้อเนี่ยท่านผู้ชม อ้าวเหยื่อเขาก็ใกล้สิหมดแล้ว ตึกแต่แต่เสาเลยครับนี่เด้อแต่เสาจนฮอดค่ำ หลังบ้านครับตึกอยู่หลังบ้านนะ เหยื่อนี่ก็ไข่มดแดงไข่มดแดงผสม ยาหมักหมี
คำใหญ่แดง
ยางขนุนนะครับ มันจะได้เหนียวเหนียวติดติด อ่ะติดตามชมให้กำลังใจต่อ
ข้ากุกเข่า
เอากินอีกแล้ววะ
โอ้ย
โอ้บ่ไหลซ้ำตัวนี้เนาะ
มันไปก่อน
อ้าวถ้าเบิ่งตัวใหม่เด้อครับเด้อ
มันตอดอยู่
รอลุ้นกันต่อไป
นี่ไง
โอ้โหได้อีกแล้ว
เอาติด
หมานแท้ท่านผู้ชมหมานขนาดเลย
ติด ติดโกมากันใหญ่
เบ็ดติด
ตัวเล็กแค่นี้จะกินอะไรมันวะ
โอ้ป่ากำลังใหญ่ครับท่านผู้ชมยังบ่โตใหญ่ปานใด มาใส่ต่อ
ยุง ยุงก็จับนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้ว ยุงเยอะมากเลยนะจ๊ะ
ยุงก็จับนะจ๊ะเพราะมันมืดแล้ว
เออ ดูดี
เออ ทำแล้วพอแล้วมือยังตกต่อเนาะท่านผู้ชม
บ้ากำลังมันอยู่